รู้หรือยังกระสุน tracer ใช้หลักการใดเพื่อให้เราเห็นวิถีกระสุน กระสุน tracer หรือกระสุนส่องวิถีเป็นประเภทของกระสุนที่เราสามารถมองเห็นวิถีกระสุนในระหว่างบินได้โดยใช้แสงที่ส่องสว่างจากหัวกระสุน วิธีการที่ใช้ในการผลิตกระสุน tracer ผู้ผลิตจะใส่สารเคมีที่สามารถเผาไหม้ได้ในส่วนท้ายของกระสุน สารเคมีนี้มักจะเป็นสารที่มีส่วนผสมของสารออกซิไดซ์เช่นแมกนีเซียมอลูมิเนียม ตัวออกซิไดซ์เป็นโมเลกุลของเกลือ ซึ่งประกอบด้วยออกซิเจน รวมกับอะตอมเฉพาะที่รับผิดชอบในการสร้างสีที่ต้องการ เกลืออุ่นจะปล่อยออกซิเจนออกมา เพื่อรักษาการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงในส่วนผสม อะตอมที่เปล่งสีในเกลือจะถูกปล่อยออกมา และทำปฏิกิริยาทางเคมีกับออกซิเจนส่วนเกิน ซึ่งเป็นที่มาของเปลวไฟสีที่เราสามารถมองเห็นได้ ในทางการทหาร tracer มีอยู่ด้วยกัน สาม ประเภท ได้แก่ Bright Subdue และ Dim มักนิยมใช้ในการฝึกยิงปืน เนื่องจากสามารถเห็นวิถีกระสุนได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าหากนำไปใช้ในสนามรบ มันก็เป็นการเปิดเผยตำแหน่งของตัวเองเช่นกัน